สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ช่องชัยยาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คลิปดีมีสาระก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับการแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งหลายท่านคงจะมีความรู้มีความเข้าใจ แต่หลายท่านอาจจะต้องการศึกษาหาความรู้อยู่นะครับ มาวันนี้ก็จะนำเรื่อง การเก็บภาพวิดีโออย่างไรไม่เปลืองเนื้อที่ในโทรศัพท์เราในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับนะ มาติดตามกันได้เลยนะครับนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปที่ ไลน์ ก่อนนะครับ เข้าไปที่ ไลน์ นะครับนะ เข้าไปที่ ไลน์ เสร็จแล้วก็นะครับ พอเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ ก็จะ ปรากฏ ใน ไลน์ ของกลุ่มเพื่อนๆเกิดขึ้นนะครับนะ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเราจะเก็บภาพวิดีโอนะครับ เก็บภาพวิดีโอจากกลุ่มเพื่อนที่ชื่อชัยยาหนึ่งนะครับนะ นะชัยยาหนึ่งเราก็กดเข้าไปในชัยยาหนึ่งนะครับนะ เราก็จะเห็นภาพวิดีโอต่างๆนะครับ ที่เพื่อนเราส่งมาแล้วก็ที่การสนทนาต่างๆนะครับนะ ซึ่งเราอยากจะเก็บภาพเหล่านี้ไว้ เพราะว่าเป็นภาพสำคัญสำคัญนะครับนะ ให้เราไปที่ รูปภาพวิดีโอนั้นๆนะครับนะก็คือท่านผู้ชมก็ไปที่วิดีโอนะครับเนี่ยนะครับไปที่วิดีโอ เสร็จแล้วก็กด แช่ตรงรูปภาพวิดีโอนะครับนะ ก็จะปรากฏนะครับคำว่าเมนูขึ้นนะครับนะก็จะปรากฏเมนูขึ้นนะครับ โดยเมนูก็จะปรากฏคำว่า เนี่ยครับคำว่าโน้ตนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเนี่ยเห็นคำว่าโน้ตไหมครับนะครับ นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับนะให้ท่านผู้ชมกด ไปที่โน้ต นะครับ แล้วเขาจะขึ้นคำว่านะครับนะ เขาจะขึ้น เครื่องหมายติ๊กถูกนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ พร้อมกับด้านล่างก็จะขึ้นบอกว่าโน้ตหนึ่งนะครับนะโน้ตหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมไปกดคำว่าโน้ตหนึ่ง ครับเพิร์ดนะครับ แล้วเขาจะ เข้าไปเก็บอ่าอยู่ในโน้ตหนึ่งแต่ยังไม่ได้เซฟนะครับให้ท่านผู้ชมไปกดคำว่าโพสต์ก่อนครับโพสต์เพิร์ดนะโพสต์ก็คือโพสต์รูปอยู่ในในในไลน์นี้แหละครับนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะโพสต์รูป ขึ้นมาแล้วนะครับนะ รูปเหล่านี้ก็จะปรากฏอยู่นะครับ อ่าก็เวลาเราจะใช้เราจะดูนะครับวิดีโอนี้เราก็เข้าไปที่ เช่นเช่นเดิมนะครับชัยยาหนึ่งนะครับนะแล้วไปกดที่ขีดสามขีดนะครับนะ เวลาเราจะใช้นะครับก็คือ ให้ท่านผู้ชมไปกดที่ขีดด้านบนเนี่ยครับสามขีดไปกดที่เมนูนะครับนะ นะซึ่งซึ่งพอกดขึ้นมา นะครับ พอกดขีดสามขีดปุ๊บก็จะขึ้นมานะครับนะเขาก็จะขึ้นเมนูต่างๆมามีรูปวิดีโอเห็นผู้ชมจะเห็น อันบรรทัดบนสุดก็คือเชิญบล็อกอะไรต่างๆแล้วก็มารูปภาพวิดีโอนะครับเห็นไหม แล้วก็มีอัลบั้มนะครับนะซึ่งอัลบั้มผมสอนไปแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้จะมาเก็บ วิดีโอนะครับเก็บวิดีโอว่าเก็บอย่างไรถึงจะไม่เปลืองเนื้อที่เรานะครับนะ เราก็ไปที่คำว่า เนี่ย รูปภาพนะครับก็ไปกดรูปภาพนะก็ไปดูรูปภาพที่เรา ที่เราเก็บ รูปวิดีโอตะกี้นะครับนะนะครับนะก็ก็ไปค้นหา เมื่อกี้เอ่อรูปนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่เราค้นหาถ้าเราจะแชร์เราเราก็กด ไปที่แชร์ นะครับกดแชร์ กดส่งไปให้ผู้อื่นหรือจะเซฟอะไรก็ได้หมดนะครับนั่นก็คือวิดีโอยังอยู่ในนี้แต่ไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของเรานะครับนะ อันนี้คือ การใช้งานนะครับนะเวลาใช้ก็มากดที่คำว่าขีดสามขีดแล้วก็กด คำว่าโน้ตแล้วก็เราก็จะเห็นภาพวิดีโอนะครับก็จะเก็บไว้อย่างนี้นานเลยนะครับนะ นะโดยที่ไม่เปลืองเนื้อที่โทรศัพท์นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผอ.เพี้ยนผู้ที่ให้แนะนำไอเดียนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นคลิปดีมีสาระหากท่าน ที่ต้องการ ความรู้หรือต้องการติดตามคลิปผมได้ก็อย่าลืมนะครับในช่องชัยยา ชาแนลนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ